โรงเรียนบ้านท่าหลุกสันทราย สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่ เขตหนึ่ง ตั้งอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด หมู่ แปด ตำบลสันผีเสื้อ อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ ด้านกายภาพ โรงเรียนบ้านท่าหลุกสันทราย มีเนื้อที่ ห้า ไร่ หนึ่ง งาน สิบห้า ตารางวา มีความร่มรื่นสวยงามเหมาะกับการเรียนรู้ เมื่อเข้ามาในบริเวณโรงเรียน จะมีป้ายโรงเรียนวิถีพุทธอยู่บริเวณหน้าลานธรรมชำระจิต ซึ่งโรงเรียนจัดสร้างขึ้นเพื่อให้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หกมานั่งฝึกสมาธิหลังจากรับประทานอาหารกลางวัน ในเวลาก่อนเข้าเรียนในช่วงบ่าย เพื่อฝึกให้นักเรียนมีสมาธิจดจ่อกับการเรียนในช่วงบ่าย มีพระพุทธรูปหน้าโรงเรียนสำหรับให้นักเรียน ครู ผู้ปกครอง ประชาชนทั่วไป ได้กราบไหว้เมื่อเดินเข้ามาในโรงเรียน มีศาสนสุภาษิต ป้ายนิเทศ เกี่ยวกับวันสำคัญ ติดตามที่ต่างๆ และมีการปรับปรุงอยู่เสมอ โดยนักเรียนมีส่วนร่วมในการจัดทำอย่างต่อเนื่อง ในบริเวณโรงเรียน จะมีสภาน้อยแทนคุณแผ่นดิน ได้ดำเนินกิจกรรมที่มีความสอดคล้อง กับอัตลักษณ์ที่ว่าด้วยเรื่องของความสะอาด สงบ ร่มรื่น มีความสวยงาม โดยสภาน้อยแทนคุณแผ่นดินเป็นแกนนำในการทำกิจกรรมต่างๆ จะดำเนินกิจกรรมเขตสีคุณธรรม กิจกรรมจิตอาสาพาสะอาด ที่ช่วยกันดูแลรักษาความสะอาด ให้นักเรียนมีส่วนร่วมทุกคน มีธนาคารขยะในโรงเรียนเพื่อให้นักเรียนรู้จักการแยกขยะและนำไปหารายได้ มีการตกแต่งบริเวณโรงเรียนให้สวยงาม ต้นไม้ร่มรื่น มีสถานที่เล่น ออกกำลังกาย และพักผ่อน เพื่อให้นักเรียนห่างไกลจากยาเสพติด ไม่มีสิ่งเสพติด เหล้า บุหรี่ ในโรงเรียน ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีอากาศปลอดโปร่ง เอื้อต่อการจัดการเรียนการสอน มีรั้วหรือเครื่องหมายแสดงแนวเขต มีความเป็นระเบียบและปลอดภัย ภายในบริเวณห้องเรียนจะมีพระพุทธรูปประจำห้องเรียนแต่ละชั้นเรียน เพื่อให้นักเรียนได้กราบไหว้ในช่วงเวลาก่อนทำสมาธิในตอนเช้า ก่อนเข้าเรียนในชั่วโมงแรก มีป้ายนิเทศให้ความรู้กับนักเรียนในแต่ละชั้นเรียน มีห้องประชุมไว้สำหรับอบรม สุขจริยธรรมหนุนนำความดีสู่วิถีชาวท่าหลุก ในทุกเย็นวันศุกร์ โดยมีพระอาจารย์เข้ามาให้ความรู้ อบรมสั่งสอนนักเรียนให้เป็นคนดีมีศีลธรรม โรงเรียนบ้านท่าหลุกสันทราย อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตหนึ่ง มุ่งผลิตนักเรียนให้เป็นผู้มีคุณธรรม จริยธรรม รักษาศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่น มีทักษะการดำรงชีวิตที่ดี มีพฤติกรรมที่เป็นแบบอย่างได้ ตรงตามอัตลักษณ์โรงเรียนที่กล่าวว่าเป็น นักเรียนสีขาว โดยได้ดำเนินการจัดกิจกรรมสู่ความเป็นวิถีพุทธเชิงประจักษ์ตามแนววิถีพุทธ ยี่สิบเก้า ประการ นักเรียนมีทักษะในการเป็นผู้นำที่ดี มีคารวธรรม ปัญญาธรรม และสามัคคีธรรม ตามหลักวิถีประชาธิปไตย รู้จักประสานประโยชน์โดยถือประโยชน์ของส่วนรวมเป็นหลัก ช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน มีความเสียสละ จิตอาสา สามารถทำประโยชน์ต่อตนเอง โรงเรียน ครอบครัว วัด และชุมชน ซึ่งสามารถพัฒนาผู้เรียนและสถานศึกษาสู่ความเป็นวิถีพุทธชั้นนำ และได้มีกิจกรรมที่เป็นผลงานเชิงประจักษ์ได้